ก็สวัสดีครับทุกคนผมติ๊ก TokenGaming นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสายฟรีนะครับ วิธีการเล่นสายฟรียังไงให้เล่นได้ยาวๆเกิน 1 เดือนเลยนะครับผมตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับคลิปนี้นะครับ หลายคนจะได้เข้าใจนะครับว่าตอนนี้เกมเนี่ย มันมีการอัปเกรดใหม่เข้ามานะครับพอมีการอัปเกรดใหม่เข้ามา เกมมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรในรอบนี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากคลังสินค้าของเราเนี่ย มันสามารถป้องกันในการโดนขโมยแร่ได้เยอะมาก ทุกคน เยอะมากยังไงอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ มันสามารถป้องกันได้ในระดับ
Ship has arrived.
เดี๋ยวผมให้ดูข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับคลังทรัพยากรเนี่ย พอคุณเลเวลสัก10เนี่ยแค่10เองเนี่ยใครๆก็มาถึงได้การถึงต้อง 40,000เนี่ย นะเราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับทุกคนพอเราเนี่ย พอเราเลเวลผมว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยถ้าเล่นตั้งแต่แรกแบบตั้งใจอะประมาณเลเวล16 17ก็น่าจะได้แล้วมั้งคือมันกันได้ระดับหนึ่งอะประมาณเกือบ 70,000ใช่ไหม พอมันกันได้ 70,000อย่าลืมนะครับมันมีแร่ที่เราได้จาก quest เนี่ยมันไม่สามารถปล้นได้เหมือนกันก็เอาง่ายๆผมเชื่อว่าเลเวล17ทุกคนจะมีแร่ประมาณ 100,000 พูดผิดประมาณ16จริงๆอ่ะมันทำได้มากกว่านะแต่ผมยกตัวอย่างนะคือฐานเนี่ยสมมุติป้องกันแร่ได้ 100,000ใช่ไหม ฐานป้องกันแร่ได้ 100,000ในระหว่างนั้นน่ะคุณก็จะสามารถโดนปล้นได้ในช่วงที่เกินแสนใช่ไหมแต่ช่วงนั้นน่ะช่วงแรกๆคุณไม่ต้องใช้โล่เลยเข้าใจปะคุณสะสมแร่ไอโล่เนี่ยมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยไหนจากการมีแพ็กเกจอย่างที่ผมบอกเลยด้วยนะครับ ไม่ยากแล้วคุณก็สะสมมาจนกระทั่งแล้วตอนนี้ยานรบมันค่อนข้างที่จะหายไปแล้วนะครับเพราะว่ามันปล้นลำบากแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการสะสมแร่เนี่ยตอนแรกๆอ่ะที่ผมพูดไป 500,000เนี่ยเราไม่สร้างยานได้นะฮะตรงนี้ มันเป็นแบบนี้แล้วนะครับต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวผมจะแก้ข่าวเรื่องนี้นิดนึง การทำยานรบฟรีให้เป็นยานรบถาวรนะครับกดคลิกเข้าไปที่ยานนะฮะ เห็นไหมครับคลิกเข้าไปที่ยาน คลิกเข้าไปที่ยานรบ carrier ซ้ายมือ เห็นไหมครับจะมีระบุจำนวนวันนะครับสายฟรีของเราก็เล่นได้แค่1เดือนนะตอนนี้ของผมเหลือ24วันนะครับยังเหลือเยอะอยู่นะฮะ แล้วเข้าไปดูนะครับวิธีการทำให้ยานเป็นยานบินแบบขุดได้ถาวรไปตลอดนะฮะ เข้าไปนะฮะ กดที่อัปเกรด กดอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับคุณจะเห็นยานเราไหมเหลือ24วันนะฮะ ตรงนี้นะครับ เพิ่มขึ้นนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับแร่นะครับใช้แค่ 250,000นะครับผม 250,000 แร่นะครับเราทำการเก็บแค่นี้เองนะฮะไม่ยากเลยนะครับมันจะเหนื่อยช่วงท้ายๆเราอาจจะลุ้นหน่อยนะครับว่าใครจะมาปล้นวะใครจะมาปล้นกูวะเป็นธรรมดาแต่ช่วงนั้นน่ะเราพยายามตุนโล่ไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ไม่ยากถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้นะฮะคุณก็เอาแร่แค่ 250,000นะครับกดเปลี่ยนให้กลายเป็นยานรบถาวร เป็นไงบ้าง ผมเชื่อว่าไม่ถึง30วันก็ทำได้นะฮะแต่เราต้องเหนื่อยเฝ้าจอสักนิดนึงนะแต่ถ้าได้แล้วคุณก็ขุดกันไปยาวๆนะครับผม ส่วนเรื่องราคาเหรียญก็ให้มันเป็นไปตามกลไกของมันนะครับเราก็ไม่สามารถเดาได้ว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะแต่บางคนก็ได้แต่คือเราต้องศรัทธาในตัวเหรียญของมันนะว่า มันจะอยู่อย่างเงี้ยแต่มันอยู่แค่นี้มันก็ถือว่าเราหารายได้ได้เยอะแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าพลาดนะหลายคนพลาดนะครับผม เดี๋ยวผมกดอะไรอ๋ออันนี้ <coughs> เรื่องเกี่ยวกับ ศูนย์ ซื้อสินค้าปะเดี๋ยวใช่ครับแล้วกดที่จับมือ เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่นะครับตัวแลกเปลี่ยนทรัพยากร อันเนี้ยทุกคนนะครับเอาแต่อันนี้อย่างเดียวเลยนะแร่เหล็กเนี่ย เห็นไหม เอาแต่อันนี้อันเดียวไปเลยนะครับเพราะว่าแรกๆอ่ะเห็นว่ามันไม่ใช้อ่ะแล้วเราจะไปเอาอันอื่นอ่ะไม่ดีนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มันสำคัญยังไงโอ้คูณ10เอาอย่างเดียวเลย ผมเห็นความสำคัญของมันก็ตอนล่าสุดเนี่ยแหละครับ รัวๆเลยครับ มันสุ่มนะครับว่ามันจะคูณหรือมันจะอะไรนี่นะครับ เวลาเราเล่นยาลบเนี่ยประมาณ7วันผมลองเล่นละประมาณ7วันไอ้ตรงนี้จะหมด เห็นไหมครับค่าพละกำลังเนี่ยมันจะหมด <coughs> เวลาเราจะเติมมันเนี่ยเราต้องกดที่คำว่าจะเติมนะฮะ เห็นไหมมันจะต้องใช้แร่ตัวนี้นะครับผม ก็ ตุนไว้นะครับมันล่าไม่ได้นะฮะสำคัญมากนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เราก็สามารถมียานขุดไปได้ยาวๆนะแค่ทำแค่นี้เองนะฮะถือว่า คลิปนี้ก็จะมาพูดเพียงแค่นี้กันแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวยังไงก็เตรียมตัวไป sleeping นะครับเตรียมรอเกม A3 ได้เลยนะครับถ้าเกิดเปิดตอนเย็นมานะครับ เกมนี้คนรอเล่นเยอะมากผมบอกเลยวงในผมรู้วงในนะฮะเยอะมากจนน่าตกใจแล้วก็เรื่องคิวการรอเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า นะครับ แล้ววันนี้นะครับเกมเปิดสมมุติถ้าเกมเปิด 6 โมงเย็นนะฮะเชื่อไหมครับมีคนออนเล่นยันสว่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ ในเกมในกลุ่มเกมไลน์ในกลุ่มเกมพวก NFT ต่างๆนะครับเขาก็ได้ sleep กันตั้งแต่ช่วงเที่ยงกันแล้วเตรียมเก็บแรงไว้เพื่อเล่นคืนนี้กันเลยทีเดียวนะฮะเกมอะไรที่มันมีข้อเกี่ยวข้องกับรายได้เนี่ยแน่นอนนะครับคนกลุ่มพวกนี้จะไม่พลาดแน่นอนนะฮะรวมทั้งผมเองนะเดี๋ยวผมก็จะไปนอนละโอเคแล้วกันนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวมีข่าวอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวเกี่ยวกับ A3 หรือเกมนี้นะฮะก็ถ้ามานะครับเดี๋ยวผมจะมา ทำคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ก็อีกเรื่องนึงหลายคนบอกผมเข้าใจนะมือใหม่มาก็ยังจะบ่นอย่างเดียวว่าเรือผมหาจากไหนทำไมผมเลเวล6แล้วทำไมผมยังไม่ได้ คือจะรีบคืออย่ารีบนะคือเราทำตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเอง มันจะมีขึ้นยานสีเขียวอยู่ขวามือบนแบบนี้เดี๋ยวผมเปิดอีกอันนึงให้ นี่ เห็นไหมครับถ้าเล่นใหม่จะหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูนี่อันนี้ ID ใหม่นะฮะเห็นไหมครับเวลาเราเล่นเราก็สร้างฐานไปด้วยนะครับเลเวล6แล้วเห็นไหมฐานบัญชาการแล้วก็ ฐาน carrier เราเนี่ยมันจะขึ้นขวามืออย่างเงี้ย ทุกคนนะครับ ไม่ใช่แบบ เราอย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะให้ทุกคนนะเล่นตาม quest อะไรที่มันขึ้นสีแดงๆก็กดเอากดเอาแค่นั้นเองเกมมันไม่ยาก เนี่ยอันนี้3นาที1นาที3นาทีเราก็รอไปรับเสร็จอันนี้10นาทีเราก็กดรับ carrier ก็จะมาทันทีใช่ไหม นี่ไง carrier มาแล้ว นี่ไงครับ เราก็รับเลย รอรับได้เลย กด ใช้ ไปดูยานของเรามาแล้วนี่ไงครับไม่ยากนะ นะเราต้องเล่นด้วยตัวเองบ้างนะครับศึกษาด้วยตัวเองนะครับบางทีอ่ะฟังผมอย่างเดียวบางทีอาจจะไม่เข้าใจนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็โอเคแล้วก็ทำยานบุกไปปล้นได้เลยนะฮะแต่การที่ไปปล้นแล้วก็ต้องมีทหารด้วยนะครับผมให้มันพอมีแบบไปตีกับเขาได้บ้างนะฮะก็หลายคนก็ถามยันถึงแบบพี่เอายานไปขุดยังไงแต่ว่าไม่ว่ากันบางคนไม่รู้ไม่ผิดนะแต่ก็ผมจะทำให้รู้ในวันนี้นะครับผมก็กด search หาตรงกลาง นะครับ กดไปที่แร่ ซิลเทเรียม กดโจมตี เห็นไหมครับมันไม่ยากนะฮะก็กดไปตีดูค่าพลังด้วยให้มันเกินของศัตรูด้วยนะฮะก็ไปตีแค่นี้เองครับแล้วก็ขุดแร่ได้แล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนเนาะโอเคแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยแล้วกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ